อ้าววันนี้เดินกลับบ้านมาตอนเอาของลงยังไม่เจอเลยกลับมา เอา เอาไงดีคุยกัน เอา คุณสาเดินนำหน้าไปก่อนเลยเราระวังหลัง นี่มัดลมกำลมแน่นเชีย เขาจะเกี้ยวกาดใส่เราไหมนะ อ่าคุณสานำไป เราระวังหลังให้ ต้องระวังตัวไว้ก่อน เออ ปึ๊บเขาก็ลุกขึ้นมาบอกว่า ผมขอนอนคืนเดียวนะครับโอ้พูดสุภาพเชียวผิดคาดเว้ย นอนได้นอนไปเถอะเออวันนี้ก็ซื้อขนมซื้อเสบียงมาเพียบเลย ก็เลยเข้าไปเอาผัดหมี่ให้เขาสักสองห่อพร้อมส้อม นี่ที่หยิบนานนี่ไม่ใช่อะไรนะหยิบส้อม มันมุด เออ จิบน้ำมีน้ำแล้วอ่าไม่ต้อง เอาของกินให้อย่างเดียว อืม ฝนตกด้วยวันนี้ แต่ย้อนกล้องดูแหละ นางทากันยุงอยู่เออรู้จักป้องกันตัวเอง อ่า นอนได้นอนไปเถอะ ช่วยช่วยกัน เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ รัฐบาลไหนก็เหมือนกันเนาะ ไม่ดราม่านะ อืม ฝันดีราตรีสวัสดิ์